โอ๊ย ขอทานอะไรมาจากไหนเนี่ยฮะเฮ้ย
โอ๊ย โอ๊ย ค่อยๆนะครับ ค่อยๆครับ ค่อยๆนะครับ นี่คุณคุณทำแบบนี้ได้ยังไงคุณยังมีจิตสำนึกอยู่ไหม
แล้วพวกแกเป็นใครฮะ
นี่คุณ ฉันเตือนไว้ก่อนเลยนะ สุดท้ายแล้วคนที่มันทำชั่วน่ะ มันก็จะได้รับกรรมของมันนั่นแหละ
นี่ฉันไม่มีเวลามาเถียงด้วยหรอกนะฉันจะต้องไปเซ็นสัญญาสัญญาของฉันเนี่ยมันสำคัญกว่าชีวิตพวกแกด้วยซ้ำ อ๋อระวังนะไปจับแบบนั้นเดี๋ยวเชื้อโรคก็ติดหรอก
คุณป้าครับ คุณป้าหิวไหมครับหิวน้ำไหม
หิวจ้ะ
หิวใช่ไหมครับ โอเคครับงั้นคุณป้ารอผมตรงนี้แป๊บนึงนะครับ คุณฟ้าครับเดี๋ยวผมฝากดูแลคุณป้าด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
นี่ครับคุณป้าเดี๋ยวคุณป้าดื่มนมก่อนนะครับ ค่อยๆดื่มนะครับ ค่อยๆนะครับ คุณป้าครับ คุณป้ารอตรงนี้แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวจะมีคนมารับ พอดีผมมีธุระครับผมต้องไปก่อน ไปครับคุณฟ้าเราสายกันแล้ว
เดี๋ยวคุณนั่งรอตรงนี้สักครู่นะครับ คุณน็อตไปธุระอาจจะกลับมาบริษัทช้าหน่อยครับ
อะไรกันอ่ะนี่มันถึงเวลานัดแล้วนะทำไมไม่รู้จักเวลาเวลากันบ้างเลยอะฮะเฮ้ยไปเลยไปชงกาแฟมาเลยด่วนด้วยนะอ๋อ ห้ามใส่น้ำตาล
ครับสักครู่ครับ นี่ครับกาแฟดำไม่ใส่น้ำตาล
หืม กาแฟอะไรเนี่ยฮะทำไมมันขมขนาดเนี้ยไปชงมาใหม่
ครับขอโทษครับ นี่ครับแก้วใหม่ครับ
นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วฮะเมื่อไหร่เจ้านายแกจะมาสักที นี่ฉันรอนานมากแล้วนะ สัญญาจะได้เซ็นไหม
อ้าวคุณน็อตมาแล้วเหรอครับ
คุณปอนคะ คุณกลับไปทำงานก่อนได้เลยนะคะ
ครับขอตัวครับ
เอา คุณนั่นเอง ขอโทษนะครับที่ทำให้รอนาน
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ที่แท้ก็ คุณน็อตนี่เองอะ เออ เรื่องเมื่อกี้เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันนะคะ เรื่องเข้าใจผิดเนี่ยก็ส่วนเรื่องเข้าใจผิดส่วนเรื่องสัญญาเนี่ยก็ยังเซ็นกันเหมือนเดิมนะคะ
เมื่อกี้ผมก็คิดว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิดเหมือนกันครับ สัญญาก็คือสัญญา ยังไงก็ต้องเซ็น
คุณน็อตนี่ใจกว้างจังเลยนะคะ ไม่ถือสาด้วยอ่ะ ฉันหวังว่าเราเนี่ยจะทำงานร่วมกันได้เป็นอย่างดีนะคะ
ถ้าไม่ใช่ว่าผมเห็นเรื่องเล็กๆน้อยๆข้างล่างเนี่ย ผมก็คงจะเซ็นไปแล้ว โชคดีนะครับเนี่ย ที่ผมหยุดการขาดทุนได้ทันเวลา
เออ คุณน็อตคะ ฉันว่าคุณคิดให้ดีก่อนดีกว่านะคะ คือโปรเจกต์นี้เนี่ยมันเป็นโปรเจกต์ใหญ่เลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ใหญ่แค่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย ผมก็เคยผ่านมาหมดแล้ว แก่แค่โปรเจกต์เล็กๆแบบเนี้ย ผมไม่เห็นต้องสนใจเลย ไอ้สัญญาเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะเซ็นหรือไม่เซ็น แต่ปัญหาก็คือคุณเนี่ยไม่คู่ควร
เออ คุณน็อตงั้นงั้นเอาแบบนี้ดีไหมคะเออวันนี้เนี่ยคุณก็เซ็นสัญญาให้มันเรียบร้อยก็ได้ค่ะ ส่วนเรื่องขอทานคนนั้นเนี่ยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันจะเป็นคนดูแลรับผิดชอบเขาเองนะคะ แล้ว ก็ถือซะว่าเรื่องวันนี้เนี่ยมันไม่เคยเกิดขึ้นเลย คุณก็ช่วยลืมมันไปได้ไหมคะ คุณคิดว่าไงคะ
ดูคุณสิครับ กลัวจนตัวสั่นเลย ผมแค่ล้อเล่นนะครับ
แค่ล้อเล่นเหรอคะ ถ้าอย่างนั้นสัญญานี่ก็
ผมลืมบอกคุณไว้อย่างหนึ่งนะครับ ผมไม่เคยล้อเล่นกับคนแปลกหน้า
งั้นคุณก็อย่าเสียใจทีหลังก็แล้วกันนะคะ
นี่คุณยังไม่เข้าใจอีกเหรอครับ เมื่อกี้ที่คุณเหยียบเนี่ย มันไม่ใช่ข้าว แต่มันคืออนาคตของคุณต่างหาก
คุณน็อตคะ แต่ว่าสัญญาเนี้ยเราดีลกันมาตั้งนานแล้วนะคะ ฉันว่าวันนี้คุณเซ็นสัญญาให้มันเรียบร้อยดีกว่านะคะ คือถือว่าฉันขอร้องเถอะนะคะ ถ้าฉันต้องกลับไปมือเปล่าอ่ะฉันว่าฉันโดนไล่ออกแน่เลยอะค่ะคุณน็อต
มันไม่ใช่ปัญหาของผมครับ คุณทำอะไรไว้ คุณก็ต้องได้รับแบบนั้น ผมช่วยอะไรคุณไม่ได้หรอก คุณฟ้าครับ คุณช่วยพาผู้หญิงคนนี้ออกไปจากห้องทำงานผมที
ได้ค่ะท่านประธาน
คุณน็อตคะ
เชิญค่ะ
ฉันว่าคุณคิดให้ดีก่อนดีกว่านะคะ คุณน็อต
เชิญค่ะ
คุณน็อตคะ คุณน็อต คุณน็อตคะ
จะทำธุรกิจกับใครต้องดูด้วยว่าจิตใจเขาเนี่ยให้เกียรติผู้อื่นหรือเปล่า